สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโค้ชก็พามากินยำวุ้นเส้น วันนี้เลิกเรียนมาเลยอยากทานยำวุ้นเส้น นี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอแล้วก็ใส่เห็ดมาเรามากินกันเลยดีกว่า มาค่ะเทเลยนะ มาเลย มาเลยค่ะ ยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นใครชอบทานยำวุ้นเส้นไหมคะ ส่วนตัวโค้ชชอบ จริงจะใส่หมูสับด้วยหมูสับหมดไม่มีค่ะ นี่ยำวุ้นเส้นของเรา ใส่เห็ด ใส่หมูยอ ชิมก่อน มาค่ะ ทานกันเลยค่ะ รู้สึกว่าทานยำวุ้นเส้นแล้วมันแบบสบายท้องดีอะทุกคนเป็นไหม มันสบายท้องดีอะมันไม่แน่นมาก มาค่ะคำแรกทานด้วยกันเลย ใส่เห็ดเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดเข็มทองค่ะ ใส่เห็ดเข็มทองใส่หมูยอ เรียนวันนี้มาก็แบบตั้งใจอยากกินยำหมูยอเลย ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอ อยากทานตั้งแต่เที่ยงอะค่ะ แล้วก็เวลาทานยำเนี่ยเขาชอบแบบมีน้ำยำเยอะๆแต่ไม่ค่อยชอบแบบยำออกแห้งๆเพราะว่าชอบซดน้ำยำ วุ้นเส้นที่ใช้ยำก็เป็นแบบวุ้นเส้นสดทั่วไป อย่างนึงที่จะทำ อาจจะทำ กุ้งดองซีอิ๊วค่ะ ทำเองดองเองแล้วมันได้เยอะอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปถัดไปนะคะมา รสชาติยำนี่แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ส่วนตัวโค้ชแล้วชอบแบบออกเปรี้ยวหวาน น้ำยำเยอะๆฉ่ำๆออกเปรี้ยวหวานหวานชอบ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะร้อนมาก ไปโรงเรียนเหมือนกันค่ะร้อนร้อนมากจริงๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ร้อนมากๆมันทำให้ไม่สบายได้เลยอะ <laughs> มืออ่อน หมูยอ ยำใส่เห็ดอ่ะเอกลักษณ์ของเห็ดพวกเห็ดเข็มทองอะไรมันจะกรอบมันจะแบบกรึบๆอร่อย วันนี้กากหมูหมดกากหมูที่กินกับอะไรก็เข้ากันนะคะ มาค่ะ กินไปกินมาเผ็ด เผ็ด เผ็ดมากค่ะวันนี้คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ